ปกติเข้าโค้งแรงไหมครับ
ไม่เท่าไหร่ค่ะ อืม อืม อืม
หนึบดีไหมครับ
สุดยอด หนึบมากค่ะ
หนึบมากครับ น้องไม่ตกใจเลยเหรอ
<laughs> ไม่ค่อยค่ะ
ข้างในเป็นซ้ายหักศอกนะครับพี่จะอยู่ในโค้งลายนอกไม่ยกไม่เบรกปล่อยมือไปก่อนนะครับอันนี้ข้างหน้าโค้งนะครับ ไปเลยครับ คืนตรงนิ่งเลย
หนึบมากค่ะ
หัก ตรง
ว้า
ดูล้อนะครับพอได้ไกลดีแล้วเนี่ยยาวๆครับ
อ๋อตอนขับมาหนูปล่อยอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าเวลาหนูกิน
ครับ
ไอเนี่ยเบอร์เกอร์เมื่อเช้าอ่ะหนูต้องคอยจับตลอดเพราะมันแบบ
ครับ เพราะมันจะต้องโยกตลอดใช่ไหมมันดิ้นซ้ายดิ้นขวาถูกไหม
เอ็นอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ก็ทำแบบเมื่อกี้ไม่ได้
ทีนี้เดี๋ยวกลับบ้านซื้อเบอร์เกอร์ทานได้แล้วครับแล้วก็ไม่ต้องจับพวงมาลัยนะแล้ว
กินข้าวได้เลยเนาะ
ได้เลยครับแต่ว่าต้องจับบ้างนะปล่อยจับบ้าง นี้ในลายครับ นี้ครับ ทางเรียบเนี่ยมันก็ สมบูรณ์ขึ้นนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็นิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ setting ปรับสูตรล้ออะไรใหม่นะครับแล้วก็ติดตั้งกันโคลงหน้าหลังเข้าไปนะครับเซตออกมา performance ความสมบูรณ์ในการขับขี่ก็จะได้แบบนี้นะทางตรงนิ่งทางโค้งเข้าได้แบบคมๆข้อดีของกันโคลงหน้าหลังเขาจะช่วยทำให้เสถียรภาพทางด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย มันนิ่งขึ้นเสถียรภาพสูงขึ้น
ค่ะ
เราสามารถควบคุมรถได้ง่าย ประสิทธิภาพของกันโคลงทั้งหน้าหลังช่วยทำให้รถเราเกิดความปลอดภัยคันนี้ก็พื้นฐานช่วงล่างนะครับคันนี้ทำเปลี่ยนโช้คหน้า Queen Series หลัง piggyback มาแล้วทำเป็นสเปคโหลดคันนี้น่าจะทำโหลด2นิ้วเต็มมาแต่ว่าอาการที่ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วมันมีเสียงดังมันเกิดจากมีลูกหมากหลวม นะครับมันมีลูกหมากหลวมก็มี
ค่ะ
sway bar หลวมแล้วก็มีปีกนกหลวม ลูกหมากกันชักนอกกันชักในหลวมนะครับที่เปลี่ยนเพิ่มเติมเข้าไปนอกจากกันโคลง AC Power ที่ติดตั้งต่างหากเพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็จากที่พี่ลองนะครับมันจะมีส่วนของอาการของยางไม่ถึงกับแย่แต่ก็ไม่เรียกว่าดีสมบูรณ์ 100% แต่ก็ใช้งานได้ในการทำทดสอบในการพาที่ลอง test เนี่ยในการขับต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ส่งเสริมให้ขับเร็วนะแต่ว่าพี่อยากให้มองในเรื่องของความปลอดภัยที่น้องได้
ค่ะ
อย่างสมมติว่าเราขับไปในถนนที่มันไม่เรียบถนนที่เราไม่ชินเส้นทางเราไม่ได้ขับเร็วเราขับยืนพื้นอยู่ในที่กฎหมายกำหนด100เนี่ยแล้วเราขับไปแล้วเราเจอโค้งเรายังสามารถควบคุมรถได้อย่างง่ายๆ แค่บังคับพวงมาลัยให้อยู่ในลาย
ค่ะ
ก็ ปลอดภัยแล้วครับ
เยี่ยมมากค่ะ
10คะแนนได้กี่คะแนนครับ
ให้100เลย
ให้100เลย
ใช่
ขอ10ให้100เลยนะ
ใช่ให้ 10เท่าเพราะว่าดีมาก
แปลว่า แปลว่าดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็สำหรับใครที่ดูคลิปอยู่นะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องรถเนาะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างอยากเปลี่ยนยางไม่มีไหมคะมี
ครับ มีหมดเลยล้อแม็ก
เมื่อกี้เห็นมีล้อแม็กด้วยแล้วก็
ยางโช้ค
ใช่มีเรื่องมีปัญหาในเรื่องของรถหรือว่าอยากจะปรับแต่งตรงไหนเพิ่มเนาะ
ทุกอย่าง ใช่ครับ
สามารถมาได้เลยนะคะที่ AC Power สามารถ search ที่
ครับ
Google Map ได้ง่ายๆด้วยนะคะแล้วก็ใครที่เป็นผู้หญิงเนาะอาจจะมีแบบความกลัวในเรื่องของแบบว่าไปอู่จะโดนช่างหลอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ที่นี่อ่ะไม่มีเลยเพราะว่าหนูอ่ะมาคนเดียวแล้วก็เวลาที่มีแบบ
ใช่ ครับ
คือตอนแรกที่คุยอ่ะเหมือน อะไรข้างหลัง และลูกหมากหรืออะไรสักอย่างที่เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วช่างเขาก็ไม่ได้แบบอยากจะขายอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ดูแบบ
ลูกหมากมาหลวม ครับ
ถ้ายังใช้ได้อยู่ก็ใช้
จริง
ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆคือถ้าเรารื้อแล้วเราประเมินแล้วมันยังสามารถใช้งานได้ไม่ได้เสียหรือไม่ได้เสื่อมสภาพ
ใช่
หรือไม่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยน ในเรื่องของเทคนิคหรือในเรื่องของความปลอดภัยผมก็จะแนะนำว่ามันไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แต่ถ้าเกิดอะไรส่วนไหนที่เปลี่ยนแล้วมันทำให้ดีขึ้นหรือว่ามันเสริมความปลอดภัยให้เราเพิ่มขึ้นหรือทำให้คุณภาพในการขับขี่คุณดีขึ้นเราถึงจะแนะนำว่าอันนี้ควรเปลี่ยนนะ
ใช่ มันดีขึ้น ไม่ต้องกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายบานปลายหรือว่าถ้ามีตรงไหนที่แบบว่าเราสามารถแนะนำหรือว่าแนะนำให้คำปรึกษาหรือว่าแบบตรงนี้ยังไม่ต้องตรงนี้ควรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบตามอาการจริงๆเนาะไม่ได้แบบว่ามีการแบบเพิ่มเข้าไปแบบบางอู่เขาอาจจะมีแบบว่าอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ว่ามาแล้วก็เปลี่ยนไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ฝากติดตามด้วยครับกับที่หน้า EP หน้าเราจะเป็นคลิปอะไรฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
อุ่นใจทุกครั้งที่เข้าไป AC yeah.